สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ kru lookpat กันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาค่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ยังไงก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ หยิบหนังสือมารอ kru lookpat แบบนี้แล้ว แสดงว่าพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ งั้นเปิดหนังสือไปที่หน้า 31 รอ kru lookpat ได้เลยค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วค่ะ kru lookpat พูดไปถึงเรื่องของความสำคัญของครอบครัว ได้ดูกันหรือยังคะ ครอบครัวค่ะทำหน้าที่ในการหล่อหลอมความเป็นมนุษย์ของเรา และเป็นแกนกลางสำคัญในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือครอบครัวขนาดใหญ่ ก็สามารถมีความสุขได้ค่ะ ถ้าสมาชิกทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเองสำหรับในวันนี้ค่ะ kru lookpat จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัว จะทำให้เราค่ะอยู่ในครอบครัวได้อย่างมีความสุข และก็ได้รับความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัวกันค่ะ คนเราค่ะมาอาศัยอยู่รวมกันในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือครอบครัวขนาดใหญ่ สมาชิกทุกคนในครอบครัวค่ะต่างก็ต้องการให้ครอบครัวของตนนั้น มีความสุข มีความอบอุ่น การสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะทำให้คนในครอบครัวค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราไปดูวิธีการสร้างสัมพันธภาพภายในครอบครัวกันค่ะ ข้อที่1นะคะ ทุกคนในครอบครัวค่ะ ควรมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน เช่น ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือและเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่อบรม สั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีค่ะ ข้อที่2นะคะ ลูกต้องให้ความเคารพคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน อ่อมน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะสุภาพ เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารัก ข้อ3ค่ะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว ให้พูดคุยและปรับความเข้าใจกันค่ะ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะ เพราะบางทีค่ะ การใช้อารมณ์คุยกันก็จะทำให้เรื่องหรือปัญหานั้นใหญ่โตขึ้นมาค่ะ เราควรพูดกันด้วยเหตุผล ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ มีน้ำใจต่อบุคคลภายในครอบครัวค่ะ ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจและรู้จักเสียสละค่ะ ถ้าคนในครอบครัวต้องการความช่วยเหลือ เด็กๆก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเลยนะคะ อย่างเช่นคุณแม่ถือของมาหนักมากๆเลยเด็กๆก็ทำไมคะ เดินไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ถือของก็ได้ค่ะ หรือคุณแม่กำลังทำงานบ้านอยู่ เด็กๆก็สามารถไปช่วยได้ค่ะ อย่างเช่นกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ งานที่เด็กสามารถทำได้ เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ รู้จักกาลเทศะ เคารพสิทธิ์ หรือเกรงใจผู้อื่น ไม่ทำตามใจตนเอง จนก่อผลเสียต่อผู้อื่นค่ะ เด็กๆต้องรู้จักเกรงใจผู้อื่นด้วยนะคะ อย่างเช่น คุณปู่คุณย่า หรือคุณป้าคุณลุงกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ เด็กๆก็ไม่ควรส่งเสียงดัง หรือวิ่งเล่น เด็กๆต้องรู้จักกาลเทศะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่กำลังคุยกับแขกที่มาหาที่บ้าน เด็กๆก็ไม่ควรพูดแทรกขณะที่ผู้ใหญ่กำลังพูดคุยอยู่นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ทำจิตใจให้ร่าเริง แจ่มใสอยู่เสมอ การที่เราเป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มง่าย ก็จะทำให้คนที่อยู่ในบ้านค่ะ มีความสุขไปด้วยเมื่อเห็นรอยยิ้มของเรา ข้อที่ 7 ค่ะ เมื่อมีเวลาว่างที่ตรงกันควรทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เพื่อสร้างสัมพันธ์ภายในครอบครัว อย่างเช่นไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดในวันหยุด ออกกำลังกาย ดูภาพยนตร์ด้วยกัน เล่นเกมด้วยกัน หรือทำอาหารร่วมกัน ก็จะเป็นวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวค่ะ เพราะการทำกิจกรรมร่วมกัน เราก็จะได้ใช้ความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในครอบครัวค่ะ
ครอบครัวไม่กลัวเครียดตอนสุขภาพจิตดีเริ่มที่บ้าน หมู่นี้คุณพ่อกลับจากที่ทำงานมาด้วยท่าทางหมดสภาพ หงุดหงิดไม่ค่อยคุยกับใคร อารมณ์เสียทุกครั้งที่คุณแม่ถามหาของใช้ที่ฝากซื้อ แล้วคุณพ่อลืม หนักข้อเข้ากับหุดเสียงดังใส่คุณแม่ แล้วก็หลบไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่คนเดียว
โอ้ยงานเครียดอยู่แล้วอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมอยู่นอกบ้านก็เพลียใจพอกลับมาบ้านแทนที่จะสบายใจก็มีแต่เรื่องน่ารำคาญเฮ้ยทำไมไม่มีใครเข้าใจพ่อบ้างเลยนะ
ส่วนคุณแม่น่ะล่ะครับ นอกจากจะอารมณ์เสียที่ทะเลาะกับคุณพ่อแล้ว คุณแม่ยังแอบน้อยใจบ่อยๆ ที่คุณพ่อต้องทำงานล่วงเวลา เสาร์อาทิตย์ก็เอาแต่ดูโทรทัศน์ ไม่ช่วยทำงานบ้าน ไม่ช่วยเลี้ยงลูก ชอบหลบไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ทำอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคนเดียว แถมไม่พาออกไปเที่ยวไหนต่อไหนเหมือนสมัยก่อน
อืม โอ้โอ้โอ้ยเอ๊ะ อืมอันนี้จะนมจ้ะ เดี๋ยวพ่อเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะ
ทำงานบ้านเองทุกอย่าง เลี้ยงลูกอยู่คนเดียว เหนื่อยสายตัวแทบขาด ทำไมไม่มีใครเห็นใจฉันเลย แถมพ่อที่เคยใส่ใจแม่ก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนแปลกหน้า
เฮ้อพ่อกับแม่จะทำสงครามกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
พ่อแม่ตึงๆกันแบบนี้ แล้วคุณลูกล่ะ
โอ้ยตัวเล็กโอ้ยมันเด็ก
แน่นอน เมื่อลูกชายเพิ่งจะเข้าเรียนชั้นป.1 เปลี่ยนโรงเรียนเพื่อนก็เปลี่ยน ก็ต้องการเวลาปรับตัว แต่พอจะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ กลับไม่มีใครรับฟังเลย มีแต่บอกให้ไปฟ้องครู
หนูโดนล้อ หนูไม่รู้จะถามใคร ทำไมไม่มีใครสนใจหนูเลย
เห็นไหมครับว่าเมื่อมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวมีปัญหา ต่างคนต่างก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มีแต่จะทำให้ปัญหาแย่ลง แย่ลง จนสุดท้ายก็จบด้วยการทะเลาะกัน เรามาลองหาวิธีช่วยให้ครอบครัวเข้าใจกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดีกว่าครับ
ต่อให้น้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวสึนามิจะมาฉันก็ไม่สนฉันจะอ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> อ้าวแล้วนั่นใครแล้วนะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ก่อนอื่นน้องคิดดี ลองฉายภาพให้แต่ละคนในครอบครัวดูหน่อยสิ
โอ้ยงานโทรศัพท์
วันๆคุณพ่อต้องเจอกับเรื่องมากมายที่บริษัท
โม
เดี๋ยวก็มีปัญหามาให้แก้
ฉี
เดี๋ยวเจ้านายก็สร้างความกดดันให้ ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่คุณพ่อต้องดูแลอีก
ตายละ นี่พ่อต้องเจอสภาพแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ มีหน้าล่ะ พอกลับมาบ้านเลยหมดสภาพโธ่แม่จะช่วยพ่อได้ยังไงบ้างเนี่ย พ่อจ๊ะ ที่ผ่านมาแม่ขอโทษ ที่แม่เอาแต่บ่นพ่อนะ
สงสารคุณพ่อจังเลยครับ
ส่วนคุณแม่น่ะเหรอตื่นแต่เช้าก่อนใคร ดูแลเรื่องอาหารเช้า พอพ่อลูกออกไป แทนที่จะได้พัก กลับต้องทำงานบ้านมากมาย ดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จนลืมดูแลตัวเอง
พ่อนึกว่าแม่อยู่บ้านจะสบายไม่ต้องทำอะไรมากไม่รู้เลยนะเนี่ยว่างานบ้านจะเหนื่อยขนาดนี้ มันดูเป็นงานที่ไม่มีวันจบเป็นงานสำคัญที่มีแม่คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้พ่อขอบใจแม่มากนะที่ดูแลบ้านและลูกเป็นอย่างดี
คุณแม่คนดีที่หนึ่งเลย ต่อไปลูกจะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านครับ
แล้วเจ้าตัวเล็กล่ะ ไปโรงเรียนเจอเพื่อนใหม่ ยังปรับตัวไม่ได้ ไม่มีเพื่อนเลย แถมกลับมาที่บ้านพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันเสียงดัง
พ่อขอโทษนะลูกที่ไม่มีเวลาปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวต่อไปพ่อจะเล่นเป็นเพื่อนลูกเองเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันลูกจะได้แข็งแรงไม่มีใครกล้าล้ออีก
ไม่เป็นไรนะ ลูกตัวเล็ก แต่ความรักที่แม่ให้ก็ไม่ได้เล็กเหมือนตัวลูกนี่จ๊ะ เดี๋ยวแม่จะไปขอคำแนะนำจากคุณครูเองจ้า
เห็นไหมล่ะครับ ลองมองเรื่องราวสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ผ่านมุมมองของเขาบ้าง คอยสังเกต พูดคุย ให้กำลังใจ อย่าให้เขารู้สึกว่าโดดเดี่ยว เคล็ดลับง่ายๆ ที่เราทำได้ทุกวัน แต่เราละเลยไป มัวแต่เอาใจใส่คนอื่นๆ จนลืมมองว่าคนที่ต้องการเราที่สุดคือคนข้างๆ ในครอบครัวเราเอง นี่แหละ หัวใจสำคัญของสุขภาพจิตที่ดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเรื่องราวที่ kru lookpat นำมาฝากในวันนี้ กับวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว เด็กๆ อย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะ เด็กๆ ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน เมื่อเกิดปัญหาก็ต้องพูดคุยกัน มีน้ำใจต่อกัน รู้จักกาลเทศะ ทำจิตใจให้ร่าเริง และถ้ามีเวลาว่างก็อย่าลืมทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสานสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนจากกัน kru lookpat ขอฝากใบงาน วิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว เป็นแบบ Mind Map นะคะ และแบบฝึกหัดในหน้าที่ 25 ไว้ให้เด็กๆได้ทบทวนบทเรียนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ kru lookpat ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ